สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าก้อยก็ ไปเออไปเก็บเห็ดกับน้องวา พอดีน้องวามารับไปที่ในเมืองอะค่ะ เสร็จแล้ว พวกเราก็ไปกัน น้องวาก็มารับ แล้วก็ ไปดูลูกชายของวาเขา เขาเล่นฟุตบอล พอส่งลูกชายเสร็จเราก็เข้าป่าเก็บเห็ดกัน โอ้โห เพื่อนๆ ไม่เจอเห็ดสักดอกหนึ่ง เจอเห็ดเออ เหมือนเห็ดนางรมอ่ะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวป้าก้อยจะลงให้ดูนะ ถ้าใคร ถ้าใครรู้ว่าเห็ดอันนี้มันเป็นเห็ดอะไรช่วย ช่วยคอมเมนต์บอกป้าก้อยหน่อยนะคะ แล้วตอนนี้ป้าก้อยก็ทำ เอ่อทำขาเห็ดเอ่อตัดขาเห็ดค่ะ ที่ที่ได้มาเมื่อ เมื่อวาน นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าก้อยตัดขาเห็ดนะคะ แล้วก็ทำอันนี้ไปด้วย เพื่อนๆดู ถ้าดูขาเห็ดก็ไม่เห็นหน้าป้าก้อย ยังไงดีนะ นี่ นี่ค่ะ ก็เห็ดของเมื่อวานนี้ยังทำไม่เสร็จค่ะ ป้าก็เลยเออมานั่งทำเอ๊ะนั่งคุยกับ ทำคลิปขาเห็ดให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็คุยไปด้วย ก็ป้าก้อยก็จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ป้าก้อยไปเชียร์บอล ลูกของวา ลูกชายวาเขาแข่งบอลไง ก็ เชียร์อยู่ข้างสนาม กระโดดกันเย้งๆเชียร์กัน เสร็จแล้วก็ โดนไปสามสองค่ะ แพ้เขาไปลูกหนึ่ง ไปเดินลันลาในป่าเห็ดนะไอในป่านะคะ ไม่มีเห็ดขึ้นซากดอกหนึ่ง ก็ไปกันสนุกสนุกวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องได้เห็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขามารับไปแล้วก็เอาไปในเมืองด้วย ป้าก้อยไอ้ ป้าก้อยก่อก่อเตาผิงไว้ด้วย ไม่รู้ฟืนหมดหรือยัง วันนี้ก็อากาศเย็นค่ะ แล้วก็ระหว่างทางที่ที่กลับมานะคะป้าก้อยก็ถ่ายวิวมาฝากเพื่อนๆ ถ่ายวิวให้ดูถนนเขาสวยมากเลยค่ะ เออเราก็หลบไอ้ด่านเก็บเงินไงคะ แล้วก็ไปอีกทางหนึ่ง ปรากฏว่าทางมันไม่ดีวาเขาก็บอกว่า มาทางนี้มันอ้อมแล้วก็ไกลด้วย เขาบอกว่าเราประหยัดค่า ค่าทางด่วนเนี่ย แต่จะไปเสียค่าน้ำมันแทนค่ะ แต่ว่าเส้นทางตรงนั้นน่ะมันสวย ป้าก้อยก็เลยเออเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะคะ อันนี้เห็ดเหลืองเนี่ย แต่เห็ดดำอันชุดนี้ดอกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ป้าก้อยก็ทำไม่เสร็จสักที วันนี้ตั้งใจจะไม่ไป ตั้งใจจะอยู่ ตั้งใจจะไป เอ่อ ไปขนของกับคุณสามี เสร็จแล้วเขาไปแต่เช้าไง ป้าก้อยขี้เกียจลุก ป้าก้อยก็เลยไม่ไปเลย ก็นี่แหละค่ะ เอาของมาไว้เต็มบ้านเลยตอนเนี้ย เรียกว่าแขกมานี่รับแขกไม่ได้ ต้องสงสัยจะเป็นเดือนเลยค่ะเนี่ย เพราะว่าเขาไปเอา เขาไปขนครัวมา เราจะทำครัวใหม่ค่ะ เราจะทำในครัวใหม่ จะรื้อครัวเก่าทิ้งสงสัยจะใช้เวลาเป็นเดือน ก็คงไม่ได้รับแขกเป็นเดือนละค่ะ แต่ถ้าวาเขาจะมานอนเขาก็ก็มาได้ ก็สงสัยจะรับวาอยู่คนเดียวละมั้งเนี่ย แขกบ้านเนี้ย ตอนนี้ที่เก็บที่ตากเห็ดป้าก้อยก็จะไม่มีนะคะ เพราะว่าโอ้โห แน่นไปหมดเลยบ้าน แล้วก็ ไป เอ่อ ไปในเมืองอะนะคะ ที่ไปวันเนี้ย ก็ปรากฏว่า น้องตรีก็ไม่เอากระเป๋าสตางค์ไป ป้าก้อยก็ไม่เอากระเป๋าสตางค์ไป คุณสามีบอกให้ไปดูรองเท้าที่จะใส่ขึ้นเขา ปรากฏว่ากระเป๋าสตางค์ก็ไม่เอาไปกัน สักคนหนึ่ง ก็ขึ้นแต่เขามันเคยอะนะว่าเราขึ้นเขาแล้วอะเราก็ไม่ต้องเอากระเป๋าสตางค์ไป เสร็จแล้วพอไปในเมืองอะสิคราวนี้เป็นเรื่องเลย ก็ดีเหมือนกันอะไม่ต้องใช้ตังค์เลย ไม่ได้ซื้ออะไรเลย เอาน้ำไปกิน เอาช็อกโกแลตไปกิน ป้าก้อยก็ฉีกอย่างนี้เนี่ย มันจะได้แห้งเร็วหน่อย เวลาป้าก้อยทอดอ่ะ ป้าก้อยทอดที่จะทำน้ำพริกอ่ะ มันก็ นะคะสวย ดอกสวย ดอกสวยงามค่ะ ป้าก้อยเพิ่งจะทำเห็ดหนังไก่ เสร็จ ป้าก้อยยังไม่ได้ลองเอาเห็ดดำอ่ะทำน้ำพริกกรอบเลย ทำน้ำพริก เอ่อ ตำน้ำพริกสไตล์ของป้าก้อยน้ำพริกกรอบเอ่อเห็ดกรอบอะน้ำพริกเห็ดกรอบ ยังไงป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ ที่ดูคลิปป้าก้อย ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยป้าก้อยขอบคุณมากมากเลยค่ะ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจ เนี่ยเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปตัดขาเนี่ยเดี๋ยวป้าก้อยก็จะจะเอาไปรวมกับวิวนะคะ วิวที่วิวที่ป้าก้อย ถ่ายมาวันนี้ค่ะ มันจะมีวิวที่ถ่ายมองขึ้นมามองขึ้นมา เอ่อ บนภูเขาแล้วเห็น เห็นบ้านคนอะ บ้านป้าก้อยมองขึ้นไปนะคะอยู่สูงสุดเลยนะคะป้าก้อยจะถ่ายมาตั้งแต่ข้างล่างนู้นอะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ป้าก้อยนะคะอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปเก็บเห็ดป้าก้อยก็ขอแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้สามสาว พาป่าแตก
วันนี้สามสาวพาเข้าป่าในเมืองด้วยจ้า
วันนี้เข้าป่าคอนกรีตนะคะ นี่ในเมืองสเต็งชายค่ะ
นะคะ
ค่ะสเต็งชายนะคะ
สเตนเชียร์
ค่ะ
ถ่ายให้ดู
อ่ะทักทายหน่อยสิ
ดูเห็นนั่นเห็นเห็นไหมเห็นนั่นนั่นเห็ดหวานเห็ดหวานเห็ดหวานเห็ดดำดำหวานน่ะ
ทักทายหน่อย เห็ดหวานเห็ดดำหวานอีกแล้ว
นู่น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 ใช่เห็นแล้วไปแล้ว
สาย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  นี่ค่ะเราจะมาช้อปปิ้งกันข้างในนี้ละค่ะ
เอาเหรอ จะช้อปปิ้งเหรอคะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ค่ะบอก เราอะมาช้อปปิ้งกันข้างใน
ถ้าเราจะชอบ
อ๋อ ถ้าจะมาช้อปปิ้ง
ในเมืองค่ะแต่ว่าวันนี้ เราก็มาหาเห็ดในป่าคอนกรีตต้องตีเห็นเห็ดข้างทางเห็ดอะไรนะคะ
เห็ดกับดำหวาน
เห็ดดำหวาน
เยอะอยู่
ค่ะ ฝนก็ตกตก เดี๋ยวเราก็จะออกนอกเมืองไปอีกนะคะเราจะไปป่าเห็ดเราไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะป่าเห็ดป่าใหม่แต่ว่าไม่รู้มีเห็ดหรือเปล่านะคะ
อันนี้เห็ดอันนี้จ้ะนี่จะชอบ เห็ดเอ่อเห็น
นี่ค่ะทางเดินป่า
เห็ดเข็มปลานี่จ้ะ
เพื่อน
ขึ้นเขา
กำลังออกเลยค่ะดินจะซบนี่ไง
นี่ค่ะ
ออกแล้วเย้ เห็นอะไร เห็ดดินจะซบเห็ดเข็มทองป่า
เหรอ
อร่อยมากเดี๋ยวเราให้มันโตก่อน
อืม
นี่กำลังออกเลย
อย่างนั้นน่ะเหรอ
จ้า เราหาไปอีกมันต้องมีแหละ
เพื่อนเราไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวคือเลาะหาก่อน มันมีตอไม่น่าจะมีนี่ไงนี่ไง อีกแล้วไปแล้วเห็ดค่ะ
เห็ดยังนะ
ดินแต่ก็ โอ้โห ชอบมากเลยใส่คุกกี้
อืม
แซ่บหลายเด้อหนูมองให้หนูด้วยนะ
ไปกันค่ะแล้วอะไรเหลืองๆข้างในอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เห็ดกินได้อันนี้ ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะเพื่อนๆอ่ะสวัสดีสองสาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> แม่สีเรือน
ไป คุณแม่สีเงิน
ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ
นี่ต่อดอกสองดอก
เพื่อนๆคะเรามาเห็นเจอเห็ดค่ะเรามาเจอเห็ด อันนี้ใครรู้บ้างคะว่ามันเป็นเห็ดอะไร ใช่เห็ดนางรมหรือเปล่าคะเพื่อนๆ
ไม่รู้
ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะเนี่ยมันขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ย เป็นตาอยากเก็บด้วยละ
ไม่เห็นหนูด้วยนะ
นี่เขาบอกมีเห็ดหูหนูด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาสำรวจป่าเห็ดนะคะเพื่อนๆแต่เราเจอเห็ดแต่เราไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรใช่เห็ด นางลมหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าเห็ดนางสาวลม ค่ะป้าก็ว่ามันเป็นเห็ดนางสาวลมนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะสองสาวเขาก็ กำลังตกลงอะไรบางอย่างกันอยู่ นี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ต้นสน ต้นสนเขาสงสัยเขาปลูกตรงนี้มันทึบมากเลย เพราะว่ามันเป็นป่าในเมือง วันนี้เราก็มาดูบรรยากาศชิวๆกันนะคะเพื่อนๆนู่นนะคะไปกันนู่นละ นี่ค่ะก็ถ่ายวิวนะคะ อันนี้มันเหมือนต้นอะไรนะบ้านเหมือนเหมือนต้น อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรแต่ว่าอันนี้คือต้น ฝั่งนี้คือต้นคริสต์มาสต้นสนนะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นเห็ดหลินจือนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือ เห็ดหูหนู นี่ค่ะ ป่าเขาสวยค่ะ ป่าสวยนะคะแต่ไม่มีเห็ดนะคะ แล้วก็เก็บภาพป่ามาให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้ วันนี้คือเราชิวๆอันนี้เห็ดอะไรเอ่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ เราไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยป่าสะอาดอย่างนี้ มีหญ้ามอสด้วย
อะไรเหรอ
มีเห็ดผึ้งหวานด้วยเหรอคะ เห็ดผึ้งหวานที่ตายแล้วเพื่อนๆ ดูป่าสวยๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าก้อยจะทำคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้ดูเห็ดเอ่อให้ดูป่ามากกว่า นี่ค่ะแล้วเราก็มาเจอเห็ด หูหนูค่ะ หูหนูน้อยนะคะ เนี่ย เห็ดหูหนูน้อยค่ะ ขึ้นตะมุตะมิ แต่ว่าต่อไปมันคงจะมีขึ้นอีกเยอะๆนะคะ เนี่ย ไปกันเลยค่ะเอาไปนู่นละ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ เนี่ย เต็มเลยเราไม่รู้จักเราก็ไม่กล้าเก็บค่ะ นี่ค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่เก็บกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนได้ดูกัน โอ้โห นี่ค่ะ อาทิตย์ส่องแสงลงมา สวยค่ะเพื่อนๆ นู้นแกะอยู่ตรงนู้นนะคะ เราถ่ายฟาร์ม ถ่ายฟาร์มให้เพื่อนๆได้ดูนะคะเพื่อน
เนี่ยอากาศไม่หนาวเลยนะ
ๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เราเจอฟาร์มแกะกันอีกแล้วค่ะ
ฟาร์มแพะ
โอ้โห แกะค่ะสมมติเขาเลี้ยงแกะกันค่ะเพื่อนๆ
ใส่เข็มขัดหน่อยก็ดีนะคะ
ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะกำลังเก็บวิวอยู่ค่ะ นี่ค่ะสวย
แพะเออแพะ
แกะค่ะ
แพะ ไม่ใช่แกะ แพะป้าก้อย
อุ้ยวิวตรงนี้สวยมากเลยเพื่อน โอ้โห จะให้พลาดได้ยังไงเนาะ
โอ้ยหนูรู้ป่าแล้วพี่วา
โว้ จ๋า
หนูพาไปเก็บตรงนั้นก็ได้
ตรงไหน
เดี๋ยวถ้าหนูวันนี้ออกมันจะไปทางกลับบ้านเราอ่ะ
อืม
เราออกเส้นนอกเลยไม่ต้องออกปุ๊บเอ๊ะแอปเปิลก็ร่วงไป
นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะนะคะ
ก็ใส่เข็มขัด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวไอ้
จากเรา
นี่ไงป่าเนตรี
สวยอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ
นี่ไงป่าเนตรี
นี่เหรอ
ไม่รู้
มืดเลยนะ
มืดมากเลยโอ้ยมืด
อย่างนี้มืดพอเข้าไปก็ไม่มืดหรอก
มืดมากป้าก้อยดูสิน่ะ
อืม
อือหือ
มองไม่เห็นเห็น
เออ
นี่ค่ะระหว่างทางกลับบ้านนะคะ
เออนี่
ป้าก้อยก็เก็บวิวสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูวันนี้เราเน้นวิวอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเพราะว่า วันนี้ เราไปผิดป่าค่ะ เราเจอ
ไปป่าไม่มีเห็ด
ค่ะ ป่าไม่มีเห็ดค่ะวันนี้
โอ้ มันจะไปออกตรงนู้นนะ
นะคะ สวยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เน้นวิวอย่างเดียวนะคะ ไม่เน้นเห็ดค่ะ
มันอ้อมเยอะอ้อมเยอะมากเลยนะป้าก้อยทางเนี้ย
เธอเลยทางเลี้ยวมายังวะ
ยัง ค่าบุ้มสามค่าบุ้มสามสิบเก้ามาเสียค่าน้ำมัน
ตอนที่มานี่ไงเลยแล้ว
รู้แล้วเขาจะเลยอะไรล่ะ
<laughs> ตอนที่เข้ามานะ โอ้โห สองข้างทางนะ
ป้าก้อย
หิมะ
ไปเขาเขายอมเสียค่าส่วนมากคนเขาเสียค่าบุ้มมากกว่ามาเสียมามาทางอ้อมนี้นะเพราะมันไปอ้อมนู้นอีกนะ
สวยมาก เลยค่ะ
ใช่ถนนนี้มันเป็นทางอ้อมมันอ้อม
ก็กลับไม่ทันแล้วค่ะ
กลับไม่ทันได้ไงมาทางนี้แล้วก็ต้องมาเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เพื่อนๆนี่ค่ะเลี้ยวนี่ค่ะเลี้ยวตรงนี้เลย
เดี๋ยวนะไปทางไหน
โอ้ยสวยงามมากเพื่อนๆ
โกชลา โกชลา
นี่ค่ะ เดี๋ยวคืนนี้จะเอาวิวลงให้เพื่อนๆได้ดูกัน
หลุม ชิบหายแล้ว
โอ้ยตายไม่ว่าบอกเบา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 
มันเบรกไม่ทัน
<laughs> ต้องตัดไหมเนี่ย
โอ้ ย รถฉัน
เขาขับรถเขาต้องหยอดกันนะ
มันเบรกไม่ทันหรอกเบรกเมื่อกี้ก็คือจึ๊กเลย
เหรอ
หัวทิ่มเลยอ่ะ โอ้ ตอนนั้นถนนไม่เป็นอย่างนี้นะ
ใช่ตอนที่ป้ามาไอตอนที่เขาทำถนนใหม่และสวยด้วย
เสียกับถนนจริงเลยถนนนอร์เวย์ชอบเป็นอย่างเงี้ยนะใกล้จะ winter เลยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ตอนป้ามา winter นะอู้มันสวยมากเลย
แล้วหลุมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เนี่ยโอ้โหแล้วเนี่ยตรงนี้ป้าว่าถนนมันสวยมากเลยนะ เพื่อนๆดูสิคะ
ไม่ดีเลยเนี่ยขับขับกระแทกดึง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 
งามงามต้องหนูต้องคานคานไปลูก หยอดสิหยอด เออเขาต้องหยอดอย่างนั้นลูกหยอดอย่างนั้นน่ะถูกต้องละ อือหือ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ เราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง
โอ้โห ทำกับอะไรนะ หลุมไอ้นั่นเลยนะเนี่ย
อืม
เหมือนหลุมอากาศเลยนะเหมือนเราไปดาวอังคารเลยเนี่ย <laughs> ใช่ไหมตรี
มันทำใหม่แล้วว่ายังไงมันทำไมถนนมันเป็นแบบ
โอ้
ไม่ว่ามันวิ่งกันเยอะมากกว่า
แต่ก่อนมันไม่เป็นอย่างนี้นะเนี่ย
เออ
คิดว่ามันจะทำใหม่หรือเปล่า
ไม่อะพี่ว่ามัน ป้าดเพราะว่าถนนสายนี้คนไม่ค่อยวิ่งกันแล้วไง
อืม โอ้โห
สะใจ
พี่วายถึงไหนแล้ว
เออยังไม่ถึงไอ้นี่เลย เออถึงตรงเลี้ยวที่ว่าจากเส้นชาร์จอะ
โอ้โอเคพี่วาโอ ถ้าเกิดว่ามาพี่วาแวะเอาไอ้ พริกป่นกับกระเทียมเจียวมาให้หน่อย
โอเค
พริกป่นมันนานแล้วอะคิดได้แล้วนะ
โอเค
โอ้ยยังบ่ฮอด เอาสิมาฮอดอีกชั่วโมงหนึ่ง
เออ เออหันละ
ถ้าบอกกันได้นะไหนนะ เงินว่า
จ้า
พี่บ้านขึ้นไปบนเชิงเฮือนได้บ่เพราะว่าพี่ไอ้ซ่องเงินก่อแวของมายาน่ะ พี่ว่างไว้ หมองโต๊ะหมองร้อยเฮ็ดงานหรือว่าว่างไว้หมองไอ้หลังตู้เย็นข้างนอก ซองสีขาวเขียนว่ามายาแล้ว
ล็อกประตูล็อกประตูแม่นบ่เนี่ย
ซองยาว ล็อกห้าสิบสองห้าสิบสี่แล้วก็ดอกจัน
อ๋อ โอเค
ห้าสองห้าสี่แล้วก็ดอกจัน
โอเค
จะสิส่งข้อความให้ เดี๋ยวหาให้ทั่วเบิ่งในห้องน้ำเบิ่งในหยังที่ว่างไว้ในครัวในหยังอ่ะมันเป็นซองสีขาวหล่ะซองจดหมาย
โอเค
เออค่ะค่ะค่ะ
พอแล้ว
โอ้โห ตัวนี้นะ อยู่สวยมากเลย
เราจะไปวันเกิดเขาเหรอ
มันเกิดอะมายา
ใครตดวะ
ไม่ได้ตด
ให้ตดในกลิ่นเนี่ยแหละ เจตาตดเหรอลูก
นี่ขี้เลย
นี่ขี้ไงเต็มเลยเนี่ย อุ้ยรถเหยียบขี้แน่เลยเนี่ย รถฉันเหยียบขี้
สวยมากเลยนะสีมันเนาะ
อืม
เนี่ยลายมันพายอยู่
โอ้ยกลิ่นโซฟาจริงๆเลย
เรียนมันดำดีจังเลยเนาะ เอียงนั่น
สวรรค์ชัด
ส่วนอะไรอ่ะ
ๆสวรรค์ชัดๆเลยเพื่อนๆสวยงามมาก เดี๋ยวถ้าหน้าสโนว์นะป้าก็จะพามาดูวิวตรงนี้นะ
เนี่ยตรีถ้า ให้สามีขับพาไป
ถ้าหน้าถ้าหน้าหิมะนะเพื่อนๆตรงนี้มันจะสวยมากๆเลยอ่ะ
ขับไปทางเหนือทางเหนือโซถนนสวยสวยเคยไปยังตรี เธอต้องให้แฟนเธอพาไปที่ลูฟูตัน สวยจริงๆมีมีคลิปไอ้ที่ไปเที่ยวลูฟูตันอยู่เดี๋ยวจะลงให้เพื่อนๆดู โอ้แต่สวยมากลูฟูตันน่ะ ตรีต้องให้สามีพาไปไปนั่นนะ
อยากไปอยู่ ไปทุกที่เลย
ไปหน้า summer อะสวยจริงๆ
แต่สามีมาจะจะกลับอยู่แล้วพาไปไหนบ้างเนี่ย
ยังเลย
ไปแคมปิ้งที่เดียว
กินที่เดียว มันจะเข้าป่า
พอป่าเห็ดก็ เนาะเขามีเวลาเขาก็อยากจะทำงานของเขา ก็เหมือนเรานี่แหละ
โอ้ยถูกแล้วไม่ได้ทำแล้ว
โอ้โห สวยจังเลยตรงนี้ มุมนี้ อ๋อ อันนี้เน้นเบลอย่างเดียวนะคะ
มาทางลัด
อ้อมมาเหมือนเดิม
เนาะ
ก็เชียร์เหมือนเดิม
เสียอะไรอ่ะ
คอแอร์บัส จะตาหลับเหรอ แล้วก็จะไปกินข้าวบ้านน้องตรีก่อนวะ
ไม่ ก็จะไปตำ
ไม่ไม่ทำอะไรเลย
ขี้เกียจอีก
สรุปแล้วขับรถเล่นนะวันเนี้ย
เล่นเฉย
เดี๋ยววันไหนวันไหนเราเข้าไปทรอนแฮมเอ้ยทรอนแฮมกันนะ วันไหนเราเข้าไอ้นั่นกันดีกว่าเนาะ เติ้งฉาดอะ ไปห้างอะ
ๆไม่ทำไมไม่เสียตังค์
ไปละลายซับเหรอ
อ้าว
อืมไม่มีอะไรซื้อแล้ว
ไม่มีอะไรซื้อเงินก็ไม่มี
เอาของขวัญมันเกิดไอ้ยของขวัญมันเกิดของขวัญอย่างเงี้ยไม่ซื้อเหรอคริสต์มาส
ซื้อแต่ซื้อใกล้ๆนู่น
เอาเหรอไม่ซื้อก่อนเหรอ
โอ้
เงินเงินตรีออกทุกวันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่เอ็ด
ฮะ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
เอาเหรอเงิน YouTube ออกทุกวันที่ยี่สิบเอ็ดเหรอ
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่มันมันจะส่งให้เรายี่สิบเอ็ดเราจะได้ตังค์ด้วยยี่สิบสามยี่สิบสี่นู่นแหละ
อ๋อสามสี่วันถึงจะได้
ก็ โอ้ป้าจะต้องทำให้ได้ ร้อยเหรียญก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหน้า
ทำไม ถ้า
อ้าวป้าก็จะได้มีเงินเดือนไง
ไม่ป้าถึงร้อยเหรียญตรงไหนมันก็ส่งให้ตอนนั้นป้าจะมารออะไรล่ะมันไม่เกี่ยวเออ
อ้าวเหรออ๋อ
อ๋อ
ป้าป้าได้ร้อยเหรียญเพิ่มป้าส่งให้เลยแต่ว่าป้าก็จะ
โอ้ร้อยเหรียญนี่ป้าจะเอาเงินไปทำอะไรดีนะ
ร้อยเหรียญก็ได้แปดร้อยอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ได้ตั้งเยอะเลยร้อยเหรียญ ป้าไปซื้ออะไรให้ตัวเองเป็นของแบบอะไรนะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองอ่ะ
โอ้ถ้าได้ร้อยเหรียญนี่ อันดับแรกให้น้องสาวบริจาคให้ ให้มูลนิธิเลย
โอ้ทำแทบตายเลยเอาให้ตัวเองก่อนไหมอะ
ไม่ ถ้าไม่ให้แม่ก็ให้น้องสาวบริจาคให้มูลนิธิ
ให้ตัวเองดีกว่า
เราก็ให้แม่ถ้าไม่ให้แม่ก็ คือความตั้งใจพี่อ่ะพี่อยากจะทำไอ้บริจาคอ่า คือ อย่างร้อยเหรียญแรกโอเคพี่จะบริจาคให้มูลนิธิก่อนอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่เราก็ให้พูดถึงแม่เราก็ให้อยู่แล้วถ้าไม่ให้แม่ก็คือบริจาคมูลนิธิแหละทาง
นี่ค่ะเออ ป้าก้อยถ่ายย้อนเข้าไปหมู่บ้านป้าก้อยที่ป้าก้อยอยู่นะคะ ป้าก้อยถ่ายแต่ข้างล่างแต่วันนี้ป้าก้อยถ่ายย้อนขึ้นไปค่ะ โอ้โหสวยค่ะ มองขึ้นไป
สามีทำไมบ้านมันเป็นแบบนี้
เดี๋ยวส่งน้องตรีกันเนาะ ตัวไหน
อันตียกเห็ดไหวไหมลูก
<laughs>